DEEPAL E07 Long Distance Test Drive กับภารกิจพิชิตดอยบ่อหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ทริปทางไกลสุดมันครั้งพิเศษนี้ได้รับเกียรติจากกูรูด้านรถยนต์ชื่อดังของเมืองไทย ร่วมเดินทางไปกับเรา คุณนิธิ Auto Life Thailand คุณมิน Drive Auto Block คุณเบล เวลดันการันตี คุณต้อมไอมด คุณออฟทีสูตรที่สุดของเรื่องรีวิว คุณโคกโคกี้พี และคุณเคนเกียร์อัพ พร้อม guest สุดพิเศษ มิสเตอร์หวังหุย Vice President of CHANGAN Automobile และมิสเตอร์เซนซิงหัว Managing Director of CHANGAN Thailand และทุกท่านจะได้ร่วมขับรถยนต์ไฟฟ้า Multifunction Smart SUV DEEPAL E07 ไปกับเราตลอดเส้นทางสุดท้าทาย จากกรุงเทพมหานคร สู่จุดแวะพักแรก กำแพงเพชร จากนั้นมุ่งหน้าไปสู่จุดหมาย สวนป่าดอยบ่อหลวง และอุทยานแห่งชาติออบหลวงจังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะทางกว่า 700 กิโลเมตร ในการเดินทางครั้งนี้เรามี mission เพื่อทดสอบทุกคน นั่นก็คือ Energy Mission
อันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราประทับใจในเจ้ารถคันนี้คือฟังก์ชันการชาร์จเร็วของมัน
Off Road Mission
โอ้โห
ด่านพิเศษ Trekking Mission และด่านสุดท้าย Transform Mission ติดตามประสบการณ์สุดมันกับ DEEPAL E07 ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ SUV ไฟฟ้าคันนี้ พร้อมพาคุณออกไปผจญภัย เป็นเหมือนคู่หูที่ทำให้ทุกเส้นทางของคุณง่ายยิ่งขึ้น ห้ามพลาดกับ EP ต่อไปจะโหดมันฮาขนาดไหน มาลุ้นกันกับ DEEPAL E07 Long Distance Test Drive
ดูทางฮะ ดูทางฮะ เฮ้ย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 